ChorKim Chess วันนี้เสนอตอน
และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากลวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเกมที่น่าสนใจจากรายการ Blitz ชิงแชมป์ประเทศไทย เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยผ่านมาแล้วเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ ผมพาเพื่อนๆไปย้อนดูเกมที่สำคัญในการแข่งขันนี้ด้วยกันนะครับ โดยแชมป์นั่นก็คือปริญเลาหะวิรภาพนะครับ หรือว่าน้องปริญของเราที่เป็น IM คนแรกของประเทศไทยนะครับ โดยปริญนั้นสามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างเด็ดขาดนะครับ เอาชนะผู้เล่น 9 ท่านใน 9 รอบในความเร็วการเล่นนั่นคือ
อู้สุดเจ๋ง
3 นาทีบวก 2 วินาทีต่อ 1 ตาเดินนะครับ โดยผมจะพามาดูเกมที่น่าสนใจนะคือน้องปริญนั้นเจอกับ FM ท่านหนึ่งนะครับ โดยจะขอไม่เปิดเผยชื่อผู้เล่นท่านนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปหาดูได้ใน chessresult.com นะครับ
ครับผม
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ น้องปริญนั้นเดิน e4 นะครับ เป็นรูปหลักของน้องปริญนะครับในการเดินเมื่อเป็นขาวนะครับ ฝ่ายดำเดิน c5 Sicilian Defense จากนั้นปริญเดิน Knight มาที่ c3 Close Sicilian นะครับ รูปหลักนะครับ ฝ่ายขาวจะเดิน Knight มาที่ f3 โดยเล็งที่จะเดิน d4 ในอนาคตนะครับ เพื่อเป็น Open Sicilian นะครับ แต่ว่าน้องปริญนั้นเดิน Knight มาที่ c3 นะครับ เป็นรูปหลักที่น้องปริญนั้นถนัดนะครับ แล้วก็ฝ่ายดำเดิน Knight c6 Bishop มาที่ b5 นะครับ ไอเดียคือต้องการที่จะกิน Knight นะครับ ให้ฝ่ายดำนั้นเป็น pawn ซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะฝ่ายดำจะเอา pawn B กินกลับ หรือว่า pawn C pawn D กินกลับก็ตามนะครับ แต่ว่าในเกมนี้นะครับ ฝ่ายดำเลือกที่จะเดิน Knight มาที่ d4 นะครับ กันไม่ให้ไอเดียของฝ่ายขาวนั้นประสบความสำเร็จนะครับ เดินมาที่ d4 แบบนี้ attack Bishop ของฝ่ายดำอีกด้วยนะครับอ้าว Bishop ของน้องปริญนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝ่ายดำเดิน G6 นะครับ แน่นอนว่าฝ่ายขาวก็จะเอาบิชอปกิน เพื่อให้ฝ่ายดำนั้นเป็น pawn ซ้อน ไม่ว่าจะเอา pawn B กินหรือว่า pawn D กินนะครับ ฝ่ายขาวจะมีการเล่นที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับ โดยไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับรายนี้นะครับแต่ว่าในเกมนี้
เจ๋ง
FM ท่านนี้เดิน Knight มาที่ D4 นะครับ จากนั้นปริญเลือกที่จะเดิน Knight มาที่ F3 นะครับ Develop ตัวแล้วก็ Challenge Knight ของฝ่ายดำอีกด้วยนะครับ ทีนี้รูปหลักในตานี้นะคือฝ่ายขาวอาจจะเลือกที่จะถอยบิชอปมาที่ C4 ก็ได้นะครับ โดยฝ่ายดำอาจจะเดิน E6 เพื่อกันโครงสร้าง pawn ให้แข็งแรงนะครับ กันบิชอปที่จะโจมตีลายนี้นะครับ เรากลับมาดูที่เกมนะครับปริญเดิน Knight มาที่ F3 นะครับ Challenge Knight ของฝ่ายดำ จากนั้น ผู้เล่นฝ่ายดำนั้นเดิน A6 นะครับ ไล่บิชอปของปริญก่อนนะครับ ก่อนที่ปริญนั้นจะเดินกลับมาที่ D3 นะครับ จากนั้นฝ่ายดำเดิน knight มาที่ C6 นะครับ ถอย knight กลับมา ในการเดินช่วง opening ปกติแล้วฝ่าย เราไม่ควรที่จะเดินหมากซ้ำๆนะครับ หรือว่าเดินหมาก 2 ครั้งแบบนี้ถือว่าเสียตาเดิน เราควรจะเดินหมากตัวอื่น แต่ว่าในลายนี้ถือว่าเป็นตาเดินที่ดีนะครับ เพราะฝ่ายดำนั้นมีเหตุผล เพื่อไม่ต้องการที่จะให้ฝ่ายขาวนั้นเอา knight กิน knight แล้วก็ทำให้ pawn นั้นกลายเป็น pawn ที่ป้องกันได้ยากนะครับ อย่างเช่น ในตานี้ถ้าฝ่ายดำเลือกที่จะเดิน อย่างเช่น e6 นะครับ ฝ่ายขาวอาจจะกินนะครับฝ่ายดำกินกลับ แล้วก็ knight มาที่ e2 นะครับ attack pawn ที่ d4 นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นจะเริ่มมีปัญหาในการที่จะ defend pawn ที่ d4 นะครับ หรืออีกรายหนึ่งถ้า ตอนนี้หลังจาก bishop d3 นะครับ ถ้าฝ่ายดำไม่เดิน knight กลับไปที่ c6 นะครับ แต่เดิน g6 โดยหวังที่จะเอาบิชอปมาช่วย ป้องกัน knight ที่ d4 นะครับ หรือ control center นี่นะครับ ฝ่ายขาวก็จะกินนะครับ กิน จากนั้น knight มาที่ d2 นะครับ ฝ่ายดำก็อาจจะใช้บิชอปในการ ป้องกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นบิชอป g7 ฝ่ายขาวอาจจะ castle เลย หรือว่าแม้แต่เดิน d3 นะครับ เพื่อ challenge center ของฝ่ายดำ แต่ว่าในลายนี้นะครับ ฝ่ายดำนั้นเลือกที่จะ ถอย knight กลับมาที่ c6 นะครับ หลังจาก knight c3 นะครับ a6 แล้วก็ bishop d3 ฝ่ายดำเลือกถอย knight มาที่ c6 แทนนะครับ ในตาเดินนี้นะครับ
โอเค
ก็จะเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นปริญ castle นะครับ ฝ่ายดำเดิน G6 นะครับ B3 B3 ก็เป็นตาเดินหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน การเล่นระดับ Grandmaster นะครับ โดย ฝ่ายขาวนั้นก็เอาชนะฝ่ายดำได้ด้วยนะครับ แม้ว่าเมื่อเรา analyze ด้วย Engine ครับ Engine อาจจะบอกว่าตานี้ไม่ใช่ตาเดินที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้นะครับ เมื่อเราเอาตาเดินที่คู่แข่งนั้นไม่รู้จักหรือว่าเขาเคยเห็นน้อยครั้งมากๆนะครับ ก็จะทำให้ ฝ่ายที่ เตรียมมาอย่างดีนะครับ ก็จะได้เปรียบผู้เล่นของฝ่ายดำนะครับ อย่างเกมนี้เป็นต้นนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
ฝ่ายดำเดินบิชอปไปที่ G7 นะครับบิชอป B2 นะครับ ขึ้นตัวจากนั้น D6 และปริญเดิน rook มาที่ 1 นะครับ control ฝ่ายนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ Open ฝ่ายหลังจากเดิน pawn มา ไปข้างหน้าเนี่ยครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เดินในตอนนี้นะครับ ฝ่ายดำเดิน knight มาที่ F6 นะครับ ขึ้นตัวแล้วก็เตรียมที่จะ castle ทีนี้ในตาเดินนี้ของฝ่ายดำนะครับ ก็ถือว่าออกนอก book นะครับไม่มีเกมในผู้เล่นระดับสูงเดินนะครับ
โอ้โอ
ในผู้เล่นระดับสูงที่เขาเดินนะครับเขาจะเดิน pawn มาที่ E6 ก่อนนะครับ โดยไอเดียเราจะได้เห็นจากตาเดินที่ปริญจะเดินต่อไปนี้เลยนะครับ ก็คือเขาจะกัน knight มาไม่ให้มาที่ D5 นะครับก่อนนะครับ แต่ว่าในเกมนี้ฝ่ายดำเดิน knight มาที่ F6 นะครับปริญนี่นะครับเดิน knight มาที่ D5 ทันทีนะครับ Attack Knight ที่ F6 นะครับ จะเห็นว่า Bishop ที่ B2 นั้นเล็งมาที่ Bishop ที่ G7 นะครับของฝ่ายดำด้วยนะครับ
อู้สุดเจ๋ง
โดยทำให้เกิด strategy ดังนี้นะคือหลังจากที่ฝ่ายดำตัดสินใจ Castle นะครับ ปริญกิน knight นะครับ แล้วก็ฝ่ายดำต้องเลือกที่จะเอา Bishop กินหรือว่ากินกลับด้วย pawn นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเอา Bishop กิน ก็จะกินกลับแบบนี้แล้วฝ่ายดำนั้นจะเกิดเป็น pawn ซ้อนที่ F5 นี่นะครับ เราจะเห็นว่า pawn ที่ B6 นั้น D6 นั้นอนาคตนั้นจะเป็นจุดอ่อนได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าในเกมนะครับ ผู้เล่นฝ่ายดำนั้นเลือกที่จะกินกลับด้วย pawn ที่ E7 นะครับ แล้วก็พยายามที่จะเอาบิชอปนั้นอยู่คอย defend king ของฝ่ายดำเอาไว้นะครับ
โอเค
จากนั้นปริญเดิน H3 นะครับ การ pin bishop ของฝ่ายดำนะครับ จะเห็นว่าบิชอปนั้นไม่มีตาที่จะพัฒนามาที่ G4 นะครับ ก็จะขึ้นได้แค่ D7 นะครับ หรือว่ามาที่ E6 นี่นะครับ จากนั้นฝ่ายดำเลือกที่จะเดินบิชอปมาที่ E6 ปริญเดิน C4 นะครับ สร้างแท่นที่ D5 นี่นะครับ โดยฝ่ายดำนั้นไม่สามารถที่จะเดิน pawn มาที่ D5 ได้นะครับ เพราะว่าโดน control ด้วย pawn ที่ E4 และ C4 จากนั้นฝ่ายดำเดิน knight มาที่ E5 นะครับบิชอปกลับมาที่ F1 นะครับ เพื่อ save bishop เอาไว้นะครับ จากนั้นฝ่ายดำเดิน queen มาที่ D7 นะครับ โดยในตาเดินนี้มีข้อเสียนะครับ นั่นก็คือฝ่ายขาวเดิน D4 นะครับ ฝ่ายดำแลก knight นะครับ อันนี้คือในเกมนะครับ ฝ่ายขาวกินด้วย queen นะครับ จากนั้นฝ่ายดำอาจจะเดิน F5 แบบนี้นะครับ
ว้าว น่าสนใจ
ในตาเดินนี้นะครับ ฝ่ายขาวอาจจะมีทางเลือกอย่างเช่น pawn กิน pawn ไล่บิชอปนะครับ ฝ่ายดำกินด้วยบิชอปนะครับ เพื่อรักษาทรง pawn จากนั้นฝ่ายขาวจะมีแต้ม G4 นะครับ และเมื่อบิชอปมาที่ E6 นะครับ จะเห็นว่าบิชอปของฝ่ายดำนั้นไม่มีตาถอยนะครับ เพราะว่า queen นั้นมายืนบังตาถอยของบิชอป อนาคตหลังจากที่ฝ่ายขาวเดิน rook มาที่ D1 บิชอปมาที่ A1 แล้วก็มี threat ที่จะทิ่ม D5 ไล่บิชอปอาจจะตายได้นะครับทำให้ฝ่ายดำนั้นจะต้องเสียเวลาในการเดิน queen อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ในตอนนี้ถ้าฝ่ายขาวเดิน rook มาที่ D1 นะครับฝ่ายดำอาจจะเดิน ถ้าเกิดว่าไม่เดิน queen อีกรอบนะครับ อย่างเช่นอาจจะเดิน rook มาที่ C8 บิชอปมาที่ A1 แล้วก็เตรียมที่จะเดิน D5 สุดท้ายแล้วฝ่ายดำนั้นต้องเดิน queen ถอยนะครับ เพื่อให้ บิชอปนั้นมีตาที่จะถอยมาที่ D7 นะครับ เพราะว่าฝ่ายดำนั้นแก้ตาเดินก่อนที่จะเดิน D5 นั้นจะต้องเดินบิชอปถอยมาก่อนเพื่อให้ rook นั้น defend บิชอปตัวนี้นะครับ เพราะว่าบิชอปนั้นจะกินกันได้นะครับ ทีนี้มาดูในเกมในตาเดินที่ 14 นะครับ หลังจากบิชอปถอยมาที่ F1 Queen D7 นะครับ ปริญเดิน D4 ทันทีนะครับ Attack เข้าที่ Center นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นมี weak pawn ที่ D6 นะครับ เมื่อกินแลกกันแล้ว pawn ที่ D6 นั้นจะเป็นเป้าในการโจมตีนะครับ
โอเค
หลังจากนั้นฝ่ายดำเดิน knight กิน knight นะเช็คนะครับ queen กิน จากนั้นฝ่ายดำเดิน F5 นะครับ ปริญเดิน rook มาที่ D1 นะครับ rook A มาที่ D1 จากนั้นฝ่ายดำเดิน pawn กิน pawn นะครับ queen กิน pawn และเดินแต้ม D5 นี่นะครับ พยายามที่จะเอา pawn D6 นะครับ ที่เป็นจุดอ่อนนั้นมาแลกก่อนนะครับ ที่จะเป็นเป้า
เจ๋ง
โดยปริญนั้นเลือกที่จะเดิน queen กลับมาที่ B1 นะครับ นี่นะครับยัง keep tension บริเวณ center ไว้นะครับ ฝ่ายดำกินนะครับปริญกินนะครับ ไล่ queen นะครับ queen มาที่ C7 จากนั้นบิชอปแลกกันนะครับ king กินแล้วก็เอา pawn กิน ฝ่ายดำเดิน rook F มาที่ D8 queen มาที่ B4 นะครับ มาป้องกัน pawn ที่ C5 และยังคงจับตาดู pawn ที่ B7 อีกด้วยนะครับ เป็นเป้าในการโจมตีนะครับสำหรับฝ่ายดำนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
เราจะเห็นว่าในตำแหน่งนี้นะครับ king ของฝ่ายดำนั้นมีจุดอ่อนมากกว่านะครับ เพราะว่าบิชอปที่เป็น dark square ที่ G7 นั้นถูกแลกไปกับบิชอปของฝ่ายขาวนะครับ แต่ว่าฝ่าย king ของน้องปริญนั้นค่อนข้างที่จะ safe มากกว่านะครับในตำแหน่งนี้
เจ๋ง
ผู้เล่นฝ่ายดำเดิน rook มาที่ A8 นะครับ Attack pawn ที่ C5 ปริญเดิน rook มาที่ B1 นะครับ นี่นะครับ จับตา pawn ที่ B7 นะครับ เมื่อฝ่ายดำกินที่นี่เขาก็จะกินตรงนี้นะครับ แลกกันนะครับ โดยในตานี้มีตาเดินที่น่าสนใจนะครับ ที่ดีกว่านั่นก็คือฝ่ายขาวอาจจะเดิน rook มาที่ D6 ได้นะครับ ในตานี้ เพราะว่าถ้าฝ่ายดำกินนะครับ ฝ่ายขาวกินไล่ queen แบบนี้นะครับ ฝ่ายขาวนั้นจะได้ทีนะครับในการไล่ queen แล้วก็อนาคตนั้นจะเป็น passed pawn ที่อันตรายด้วยนะครับ โดยฝ่ายดำอาจจะเดิน queen C6 S4 นะครับ เพื่อมาสร้างจุดอ่อนนะครับที่ป้อมของฝ่ายดำบิชอปกินนะครับ queen check นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นไม่มีตัว Defense Dark Square นะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ King G8 Bishop กิน Queen กิน จากนั้น D7 นี่นะครับ จะเห็นว่า passed pawn ตัวนี้นั้นอันตรายมากๆนะครับ กรณีที่ ฝ่ายดำนั้น เอา rook กินเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทำให้ฝ่ายขาวนั้นมีโอกาสที่จะซ้อน rook นะครับในฝ่าย D นะครับ ถ้าฝ่ายดำไม่กินนะครับ นี่นะครับฝ่ายดำจะไม่สามารถกิน pawn ที่ C5 ได้ด้วย เพราะว่าถ้ากิน แลกกันแล้วนะครับ queen กินนะครับ rook ของฝ่ายดำนั้นขาดนะครับ ที่นี่จะ ฟรีนะครับทำให้ rook ที่ D6 นั้นเป็น ตาเดินที่ดีมากๆนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ
สุดแสนจะเท
ทีนี้เรากลับ่มาดูที่เกมนะครับ น้องปริญเลือกที่จะเดิน rook มาที่ B1 นะครับ ยังคง attack pawn ที่ B7 อยู่นะครับผู้เล่นฝ่ายดำเดิน rook มาที่ D7 นะครับ defense pawn ที่ B7 นะครับ แล้วก็ อนาคตอาจจะเตรียมกิน pawn ที่ C5 นะครับ น้องปริญเดิน rook มาที่ D1 นะครับ จากนั้นแลกกันนะครับ queen กิน queen กิน pawn แลกกัน rook มาที่ C6 จะบอกว่าเมื่อถึงตอนนี้นะครับ ผู้เล่นฝ่ายดำนั้นเวลาเหลือค่อนข้างจะน้อยนะครับ โดยน้องปริญนั้นมีเวลามากกว่านิดหน่อยนะครับ ปริญเดิน queen มาเช็คที่ B2 นะครับ
เช็ค
F6 นะครับ กันตาเช็ค queen กลับมาเช็คที่ B7 นะครับ king มาที่ H6 จะเห็นว่าแม้ว่า king ดำนั้นจะมีตาหลบแต่ว่าก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ
อันตรายมาใกล้แล้ว
ทีนี้ปริญเดิน rook มาที่ D8 นะครับ มายึดทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ฝ่ายดำนั้นต้องระวังมากๆนะครับ โดยจะเห็นว่าปริญนั้นมีความได้เปรียบตรงที่ king ของเขาค่อนข้างจะ safe มากนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง back rank นะครับ เพราะว่ามีบิชอปที่ F1 นั้นคอยกันตาเช็คอยู่ แล้วก็ ฝ่ายขาวนั้นมี Initiative นะครับ king ของฝ่ายดำนั้นก็ค่อนข้างจะ open นะครับ ทีนี้ฝ่ายดำเดิน rook มาไล่ queen นะครับ queen กิน pawn bishop F5 นะครับ และแต่นี้ฝ่ายดำนั้น blunder นะครับ ปล่อยให้ปริญนั้นกิน pawn ที่ F6 นะครับ
อ้ายพลาดไปแล
จากนั้นฝ่ายดำเดิ้น
ว
queen มาต่อที่ C6 แล้วก็พอดีว่าตาเดินนี่เขาเข็มตกนะครับ หรือว่านาฬิกาของเขานั้นหมดเวลาซะก่อนนะครับ ก็เลยแพ้เวลาไปนะครับ ในตำแหน่งนี้
ไม่นะ
แม้ว่าฝ่ายดำจะไม่แพ้เวลาก็น่าจะแพ้เกมนะครับ โดยฝ่ายขาวจะเดิน queen มาที่ F8 เช็คนะครับ หลังจากฝ่ายดำต้องปิดนะครับด้วย rook นะครับ แล้วก็ ฝ่ายขาวจะเดิน rook มาที่ D4 นะครับ นี่ครับจะมาเช็คที่นี่ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะ แพ้สูงมากๆนะครับ โดยถ้าฝ่ายดำกันโดยการเดิน G5 ก็จะเจอเช็คแล้วก็เสีย queen นะครับแบบนี้ครับ หรือแม้แต่ queen กิน F5 เลยก็ยังได้นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นแพ้หมดแล้วนะครับ ในตำแหน่ง หลังจากที่ เดิน queen มาที่ C6 นะครับเอาละครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นไอเดียในการเดินรูป Grand Prix Attack นะครับ สไตล์ น้องปริญนะครับ โดย ผมก็จะไปลองเดินดูบ้างนะครับเอาละครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จบแล้วละ